ก็ว่าเจ้า เอ้อ เดือนปีเดียวส่ำกะส่ำกันแหละรุดหลายกันเด้
ไป เกือบมาบ่ทันเนาะ
ส่วนน้องตุ๊กตานี่ก็เท่าใดก็อีละ
สิบสาม
หะเด้
สาม
สิบสามสิบสี่สิบห้ารุดหลายกัน
อืม
กีฬานี่คือเตะบอลบ่ล่ะเตะหมากกะต้อบ่
คันแบบว่าคันเซ็ง เราเซ็งทีหลังนี่เราแล่น
อื
แล่น
โดย
ม
โอ้วิ่งเอา
โดย
โอ้ไผไผได้สิชนะบัดนี้เนาะในห้อง
ข้อยได้ที่สี่
บ่เจ้าได้ที่สี่
สี่ผู้ ผู้ได้ชาทิตไล่ที่หนึ่ง
โดย หมู่
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เวิร์สุขสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามาพบมาพอสาวนวลมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวนวลก็เดินทางมาที่ บ้านแม่น้องมวยแล้วก็ทางบ้านบ่าวพัดเพิ่นพี่ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็สิมาเยี่ยมมายามเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็มาทางเก่าทางเดิมพ่อพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อากาศร้อนแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีลมเลยสงัดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือว่าบ่มีลมมีหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยร้อน อากาศก็เริ่มร้อนขึ้นไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเนาะไปมาก็แบบอยากลำบากในจักหน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือว่าทางสาวนวลก็ขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรหั้นล่ะ ไปบ่คือรถใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ รถใหญ่ก็สิมีฮ่มมีเงามีแอร์แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าส่วนรถจักรก็ คือว่าหั้นละร้อนแดดเนาะโดย อ่ะมื้อนี้ก็ทางสนวนก็สิเข้าไปหาทางน้องมวยเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าทางเพิ่นเลิกโรงร่ำโรงเรียนมาแล้วบ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็อ่าสิบสองโมงเกือบบ่ายโมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อ่าจังใดก็ทางสนวนก็สิเข้าไปโอ้ไปลมหรือว่าไปลิ้นนำน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ผู้สาวๆสิไปโรงเรียนได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะสำบายดีล่ะอืม ไปกับน้องหยังก็อันนี้ ฮะ
น้องมุ้ย
น้องมุ้ยเออสำคัญบ่กับน้องมวย
สูงกว่า
อายุเด้
อายุอันนี้สิบห้า
อ่ะน้องมวย
สอง
ป้าโอนกันหลาย <laughs> เพิ่นอายุสิบเจ็ดสิบแปดเนาะเออ สี่สิบห้าเพิ่น แต่ว่าเพิ่นคนสูงงามน้องมวยนี่ เป็นนักเด้อน้องมวยเด้อ
สบายดี
<laughs> น้องมวย
หมู่เจ้าบ่ ไปนำกัน
โดย
กันจัก
อืม
ก่อนจะคาว
จักหน่อยบ่ อืมถึงเวลาไปแล้วบ่ล่ะ
แม่น
มาเร็ว
ถึงเวลาไปแล้วบ่เอ
กินข้าวแล้ว
อคนงามๆบัดนี้สาวนักเรียน
ได้หยังแหน่กินมื้อนี้
เออถามน้องหมวยเด้อเฮาบ่ทันกินเลยเฮา
โอ
บ่ได้กิน้
รถ
บ่อยากบ่
รถหุ่นบ่
ว่าแบบมันบ่ทันโรงเรียนคันกินแล้วมันอันนั้นเพื่อสิอาบน้ำอีก
อื
อื
ก็เลยว่าบ่ได้
ม
ม
กิน
เป็นนางแบบได้เลยน้องหมวยนี่
ยังขี่อั่น ขี่คนละคันบ่
ทั้งสูงทั้งใหญ่
ขี่นำกัน
ขี่นำกันไปนำกัน
ขี่นำกัน อืม ไสเรือน เรือนผู้ แม่น
อยู่ใกล้เรือนน้องมายพู้นน่ะ
อืมอือๆ
แต่แต่มารับทางน้องเพิ่น
โดย
ไปนำกัน ไปซะนะ
โอ้ทางน้องตุ๊กตา มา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 
น้องตุ๊กตา สบายดีน้องล่ะ
อ้าสบายดีล่ะ อ้า ผู้หะหน้าฮักหน้าตาแพง
อายเด้อหั้นเนาะ
โอ้
สาวๆ
มาสู่กันไปเลยบ่นี่นะ
เอ้า
โดย
อ้า
เพิ่นบ่ได้นั่นบ่ บ่ได้นุ่งเสื้อขาวบ่
เราเรียนกีฬา
เลาเรียนกีฬา
อื
โอ้ถือว่าคนละห้องกันนี่ล่ะ
ม
โดย
ห้องใดแน่นี่น้องอะ
เรา ม. สาม
บัดน้อง
สอง สาม
อ
โอื้
ม
ม.สาม แต่ว่าบ่ได้เรียนเกี่ยวกับกีฬา
ม. ของเราเรียนว่า ว่างวานนี้
อืม ที่ไผที่มันว่าซั่น
โดย
โอ้ เอาๆๆ เอาทางแม่น้องหมวยสิไปทางใดน่ะ
โดย สบายดี สิไปดิน
สิไปดินใหม่บ่
โดย อ
โอื้
ม
ทางแม่ก็สิไปดินใหม่ ทางน้องหมวยได้ไสอีหล่ะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเอ้อ
โดย
ต่างต่างไปเพิ่นเฮ็ดเด้
โดย
ปกติเข้าห้องจักโมงก็อีหล่ะ สาม
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมง
บ่ายโมงครึ่งใกล้สิฮอดแล้วบ่
จำบ่ว่าจักโมงจักโมงแล้วนี่นะ
จักโมงเบิ่งได้แหมอีหล่ะ กลายเวลาแล้วบ่จักอันนี้
จำโมงบ่ถูก
หือ โมงบ่ถึกอีก
โดย
เบิ่งโทรศัพท์
เบิ่งโมงเบิ่งโมง
ด่วนๆบ่
แม่น
บ่ายโมงเก้านาที
อื
เอ้อก็
ม
เออ
เก้ายังทันอยู่ดอก
อ่ะจักสิบเนาะ เอ้อ ดินกับน้องก็จักสิบวิ สะบัว เอาขนมข้าวต้มมาให้น้องกินดีกว่าเจ้าก็ได้เนาะ
ฮะ เนาะ พู้น ย้านน้องไปปะเลยย่างมาก่อน
บ่ เอามาให้น้องกินก๊อบแก๊บก่อนนั่งก่อนนี่ล่ะนั่งก่อนจักหน่อยหนึ่งมา โอ้ลมดินกันก่อน ใช่ดอกมันใกล้อยู่เนาะโรงเรียนก็ เอ้ ค่อยไปค่อยมาเด้อ ขี่รถขี่รางก็ได้
โดย
ไปไวมาไว อ่า
บ่าวพัดสิไปไสซะ อ่ะ นี่ขนม
โอ้ยขอบใจ
ขอบใจ
กินไปก่อน
เอาผู้อันซ้อนท้ายมานำเจ้าได้สละไผน่ะ
น้องเรา
เพิ่นรออยู่หั้น
น้องสาว
เพิ่นเพิ่นเรียนห้องหยังน่ะ
อยู่ม.
อืม
หนึ่ง
อืม
อยู่ ม.หนึ่งสาวบัวเอ้ย คนร่ำคนเรียน
เอ้าคือบ่นั่งก่อน
นี่คนจบคนงามอ่ะนั่งก่อนนี่ล่ะนั่งห่มก่อน เจ้าฮ้อนแดดนะคือแดดส่องหัวเจ้า
ให้แม่ แม่น้องมวยก็
โดย
ขี่รถไปเองบ่น่ะ
โดยเพราะว่าหมู่เพิ่นมารับก็เลย
อืม
ปะ
แม่ก็สิไปดินเลย
มันเงียงเลย
ไป
ไปเวียกแถวนั้นบ่ ไปอั่นทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่แม่น้องมวย
โดย
อ
เพิ่นเฮ็ดหืยังแหน่ทางช่างเพิ่น
ม
อ่า เพิ่นว่า เอาดินเข้า
โอ้อาลินเข้าบ้านมานี่
โดย ก็เลยสิไป
ต้องรีบไปแหล้วเนาะ
อืม
โดยตอนแรกว่าจะไปส่งน้องเพิ่น
โดยโดย
พอดีเพิ่นมารับก็เลยว่าบ่ได้ไปดินเลย
อืม อืมอืม
ขี่รถเองเลย
โดย
เซาดีคักแล้วบ่ในท้อง
ดีคักแล้ว
ดีคักแล้วเนาะ บ่สะเนือนแล้ว
ดี
ยังกินน้ำร้อนอยู่บ่
แม่นเลย ก็บางมื้อก็กินเดี๋ยวนี้เราคันคอกินน้ำร้อน
อืมเป็นไอ
อืม คือว่าได้สองสามมื้อน่ะหนาวเนาะหนาวบ่อยู่พี้
แม่นเป็นไอ เอาคือกันแหละ
อืม คิดว่าหนาวแต่บ้านโคกนะ
ข้อยก็เจ็บคอคือกัน
สิเพิ่นก็แห้งแล้วยังเลย
อืม
คือว่าแหล้วเนาะ บุญวิดศีลแล้วก็
เออ
เริ่มร้อนเลยขึ้นมา
<laughs> ยังนะ
หยอกน้องตุ๊กตา
เอ้ย
ให้เรายิ้มเราเพลินกล้อง
<laughs> เขินบ่อีหล่ะเขินบ่
หน่อยหนึ่งเนาะ
โอ้ย เอฟ ซีว่าญ้องอยู่ว่าน้องตุ๊กตานี่โอ้ยว่าเป็นผู้เป็นตาให้ดีว่า
อยู่กับผู้งาม
<laughs> ก็ว่าน่ารักล่ะมีทุกคนน่ารักเบิดล่ะ
เราสิขอตัวไปโดย
โดย ๆ อาจจะเป็นให้น้องมวย
<laughs> โดยโดยหมวดเวียหน่อยอย่าเนาะหมวยเนาะมีเวลาเข้าไปนำอยู่
โดย
เวลาเวลาก็เนาะสาวบัว
แม่
อืม
เราไปทำของแม่กันดิ
กำลังเอาดินเข้าบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ซื้อข้าวไปกินบ่
ของแม่เขาไม่รู้เลย
<laughs>
กินอยู่พี้แล้วก็แล้วแหล้วเนาะ
ว่าแล้วของแว่เนาะน้องหมวย
เขาไม่รู้
<laughs> คนเขานอนก็ว่าของแว่แม่น้องหมวยนี่ก็ <laughs>
ปิดประตู
เออ
จักหน่อยก็ได้ไปอยู่เรือนหลังใหม่แหละเนาะ
โดย
ไปอยู่พุ่นนะมันกว้างมันสบาย
บ่โดนบ่นาน
แม่น
ทีละจะงับคำให้แม่นะลูกว่าจะไปโรงเรียน
โดย
แล้วหรอบ่
โอ้ประตูบ่
เรือนครัว ฝนตกนี่นึ่งข้าวอยู่ในเนาะ
โดย
อืม
อืม
น้องหมวยกินข้าวเที่ยงได้อีก
กินแล้ว
กินแล้วนึกว่ายังบ่กินสาวบัวถามได้กินนี่เนาะ
แม่น
นะ
น้องหมวยอายุจักปีน้องหมวย
สิบสามสิเข้าสี่
สิบ
สิบห้า
ผู้นี้ เอ้า สิบห้า
ได้งามเป๊ะสวย
ผู้ ผู้นี้เด้ซะ
บัว
สิบสามสิเข้าสิบสี่
ผู้ใดงาม
อืม
ผู้ใดงาม
ฮะ
เจ้าย่องคนย่องให้มันเป็นเด้อข้อยถามไผงาม
งาม งามทั้งสามแหล้วเนาะ
เออแต่ก็ถือคือข่อยเนาะงามแบบ
อันน้อยเพิ่นสิ
สูงใหญ่
สูงใหญ่ แต่ผู้นี้หลายกว่า
ก็บ่ได้สาวบัวมาฮอดสามก็ว่าเจ้าเอ้อ
ว่าไปเรื่อย
เดินปีเดียวส่ำกะส่ำกันหั้นแหละรุดหลายกันเด้
อืม เกิดมาบ่ทันเนาะ
ส่วนน้องตุ๊กตานี่ก็เท่าใดก็อีหละ
สิบสาม
หั้นเด้
สาม
สิบสามสิบสี่สิบห้ารุดหลายกัน
อืม
ก็ไปถือว่าเป็นหมู่เดียวกัน
แต่น้อง น้องหยัง น้อง อั่น น้องมายนั่นเพิ่นบ่ได้ไปเรียนบ่
จักยังบ่รู้คือกัน
บ่ได้ดิ้นนำเพิ่นบ่
บ่ได้ไปน้องไม้น้องยาเหียแล้ว
พอดีว่าเจ้า ไปเรียนนำ
จำแต่
ได้เนาะล่ะเนาะไปเรียนกันเนาะ
โดย
เพิ่นคือบ่มานั่งนำอะนะ
เพิ่นอายเพิ่นบ่เข้า
อาย
เอามาเบิ่งดูหะน้องสาวหึโอ้ยอยากอยากเห็นหน้าเด้คือกันกับน้องตุ๊กตาอยู่บ่
อืม น้องเจ้าบ่ อืมเพิ่นเพิ่นเรียนห้องหยัง
อยู่มหนึ่ง
ม.
โอ้ทางว่าพัดเพิ่นไปแล้วพู้
หนึ่ง เขาพาเพิ่นไปยัง
เพิ่นไปเวียกออกดินใหม่โวย
อืม พอแต่งตัว อั่น
อืม
ถือว่าเต็มสูทอยู่
<laughs>
เพิ่นแต่งชวนทัวเมียแหล้วเนาะเบิ่งเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่าเมียเพิ่นอยู่เรือนเด้
อืม <chuckles>
ร้อน
อืม
ร้อนคือกันขี่รถบ่
น้องเพิ่นยัง
หึร้อนบ่
โดย
บัด
นุ่งเสื้อแขนสั้นนี่บ่ล่ะไปนะ
บัด
โดย บ่ได้เอาเสื้อแขนยาวมา
อืมเจ้าคือบ่อบผิวแหน่เป็นผู้เสะผู้สาวฮะ
อยู่โรงเรียนนี่มีพัดลม
<laughs>
ในห้อง
อืม ในห้องน่ะมีเนาะ
โดย
โดย
รุ่น อ่า รุ่นเราบ่มีเนาะสาวนวล
บ่มี
บ่มี มีแต่
ความทุกข์ความยากมีแต่เอาปึ้ม
เอาอั่น ปุ้มวีวาบ
วีเอาล่ะ
ๆ โลด
แม่นเหือย้อยเหือยั่งแล้วเพิ่นจดหนังสือแล้ว
<chuckles> อันนี้ก็ แม่น นี่ก็ถือว่าโอเคเดะนี่
แม่นแม่น
ต่อไปนี่อาจจะติดแอร์เนาะ
แม่น
รุ่นต่อไป
สาวบัวว่าสิมาติดให้
อ้าว ก็แล้วเนาะ
<laughs>
เจ้านายเพิ่น
โอ้เว้าง่ายๆคืออ่าอนาคตต่อไปเออแม่นแม่น
รุ่นต่อไปแม่น แม่นแม่น แต่ก่อนนี่ก็บ่ได้มี
เส้นลูกเส้นหลานต่อไปอีกเนาะพู้นละเส้นลูกน้องหมวยพู้นใดสิได้ติดห้องแอร์เนาะน้องหมวย
แม่น ค่าเทอมเด้ซะบัด
<laughs>
ค่าเทอมเพิ่มขึ้นบ่
ก็น่าจะเพิ่มเนาะ
ติดแอร์ต้องเพิ่มแล้วบ่
อืมก็บ่แน่บ่นอนเนาะล่ะเนาะ
เออ เนาะ
กีฬานี่คือเตะบอลบ่ล่ะเตะหมากกะต้อบ่
คันแบบว่าคันเซ็ง เราเซ็งทีหลังนี่เราแล่น
อื
แล่น
โดย
ม
โอ้วิ่งเอา
โดย
โอ้ไผไผเด้สิชนะบัดนี้เนาะในห้อง
เราได้ที่สี่
บ่เจ้าได้ที่สี่
สี่ผู้ ผู้ใดสาธิตได้ที่หนึ่ง
โดย หมู่
แล้วเพิ่นได้หยังได้ที่หนึ่ง
ก็ได้คะแนน
โอ
แบบว่าเอาเซ็งเอาคะแน้น
เออ
ถือว่าได้ที่หนึ่งถือได้หมากสิบบ่
มักแปด
เอ้า
เอาตามลำดับ
อืม คิดว่าแบบได้ถ้วยทองถ้วย
สูงสุดได้แต่มักแปด
โอ้เออๆบ่แม่นแข่งขันแบบนั้นสาวบัวนี่แข่งขันเอาคะแนนขึ้นห้องขึ้นชั้น
อิหยังแบบคือเขาเจ้าได้ บ่แม่นเนาะ อื
อ่าการเรียนเนาะอีหล่าเนาะ
ม แล่นอย่างเดียวบ่
อืม
โดย
จักอันนั้นน่ะ แล่นไกลบ่ ความไกลเพิ่น
ก็บ่ไกลปานใด
อืม
ที่สี่นี่คือได้มากได้มาห้า <laughs> เออน้องหมวยได้ซะเคยวิ่งอยู่บ่ล่ะ
เคย
เคย
ที่สี่คือกัน
เอ้ย
ต้องฝึกซ้อมแล้วซั้นเนาะ
<laughs> อืมซ้อมซ้อมซ้อมเก่งๆวิ่งแรงๆโลดเนาะ
เดินกว้างอยู่ เอาเลยนี่ แม่น สิ
หลังเดียว
เดี๋ยวเบิ่งสิเป็น อั่น อิหยังสาวนวล
จั่งใด
อยากให้ อั่น เพิ่นแล่นน่ะ เราเป็นผู้เบิ่งเลย
อืม
ว่าผู้ใดได้ที่หนึ่งที่สอง
เส็งกันบ่
แม่น
น้ำหนักก็ต้องแบบเบานี่แหละน้ำหนักน้องหมวยเท่าใดล่ะ
ก็น่าจะขึ้นแหละ บ่ได้ติด
เอ้าคือว่าซั้นกินกินหยังมันคือขึ้น
อืม
กินหลาย
กินหลาย <laughs> เออ
กินข้าวบ่กินได้
โดย
อืมนึกว่ากินแนวอื่น
ได้บ่สี่สิบล่ะ
ส่ำนั้น
ส่ำนั้น
อืม
อืม
สี่สิบ พอ
ผู้นี้เด้
เจ้าเด้ซะ
แรงแล้วบ่ได้ติดแต่โดนเลย
โอ้ผู้สาวบ่ได้ติดน้ำหนัก
อื
บางคนนี่สิห่วงน้ำหนักเดะ
ชั่งกิโลบ่
แบบน้ำหนักขึ้นนี่
อืม
โอ๊ย ว่าอ้วนแล้วว่ะ เออ สิชั่งเบิ่งว่ามันขึ้นจักกิโลเดือนนี้ ลดหุ่นแหล้วเพิ่น <chuckles> ส่วนน้องน้องบ่ต้องลดหรอก มัน มันขึ้นอยู่กับแบบ
เอ้า แบบเรา
สุขภาพร่างกายของมัน บ่ต้องย้านว่าอ้วน
เราไปเรียนแบบบ่ได้ห่อข้าวไปบ่
คันว่ากินบ่ ถ้าว่าคาเวียกนี่แม่คาเวียกก็ห่อข้าวไปกินอยู่โรงเรียน
อื
อืม แม่นแบบว่าพากันแบบมี
ม
มีแบบมีหมู่มีคู่แบบนี้ห่อข้าวไป นั่งกินนำกันอยู่โรงร่ำโรงเรียน
แซ่บเด้อเนาะสาวบัวเนาะ
แม่น จ้ำแจ่ว
เอ้า จ้ำแจ่ว <laughs>
<laughs>
เจ้าก็เนาะ ให้กินอย่างอื่นก็บ่ให้กิน ให้กินแจ่ว
จ้ำแจ่ว
<chuckles> แฮ่งเป็นกระเพาะแล้วเนาะล่ะ <chuckles> คือว่าอันนี้แบบมากันนี่แบบคุมื้อเนาะ แบบนี้เนาะ
บางมื้อ
บางมื้อ
เป็นบางมื้อ
อืม บางมื้อก็แบบอยู่โรงเรียนเลยบ่ล่ะ
แบบว่าบางมื้อก็หมู่ก็บ่ได้มาชวน เราก็ไป
อืม
อืม
เอง
อืม เป็นบางมื้อ
โดย
คือว่าแล้วแวะลงมาก็ไกลเติบเดะนี่ จากปากทางเนาะ
แม่นแม่น
บางมื้อก็บ่ได้รถก็บ่ได้มาเอาน้องหมวย
เอ้า เจ้าก็บ่ได้ค่อยมีรถบ่
อืม
โดยบางทีก็รถมีสองคัน อีกคันหนึ่งก็เอื้อยเอาไปเฮ็ดเวียกแล้ว
อื
อืม
ม อือ ๆ ๆ ๆ
เอ้า แล้วไผไปส่งเจ้า เวลาเจ้าไปเรียนเจ้าบ่มี
แม่ไปส่ง
อืม
อืม บัดนี้สะดวกสบายแหน่หน่อยหนึ่ง
โดย
เออ คือว่าหลายผู้หลายคนก็ต่างไปหน้าที่ของไผของมันหั้นล่ะเนาะ
โดย
ดึงกันบัดนี้สาวบัวเอ้ย รถคันหนึ่งบัดผู้หนึ่งเอาไป รถคันหนึ่งผู้หนึ่งเอาไป บัดทางน้องบัดบ่มีบาดนี้หั้นนะ
อืม บ่ได้เออ
อา
บ่คู่กัน
ต่างคนต่างไป แม่น
รถถีบก็บ่มี
โอ้ สมัยนี้ขี่รถถีบบ่ไหวแล้วสาวบัว
อายผู้บ่าวบ่
อายผู้บ่าวก็บ่ว่าแล้วเนาะ บ่อายดอกอันนั้นเนาะล่ะ มันเมื่อยหั้นแหล้ว
โดย
มันสิบ่ไหวแหล้วเนาะ
โดย
ไกลเติบบ่ซั้น
เออไกลเติบ
ไกลเติบ
อืม ถ้าขี่รถจักรเรายังไคแหน่ใด มันก็ยังมีหวังอยู่ว่า เออ สะดวกสบายไปหน่อยหนึ่งก็ฮอด
บ่
แม่น รถถีบ โอ้ย บ่ไหวแล้วสมัยนี้ เมื่อยหลาย ขี่ได้ดอกเตาะๆแตะๆแถวใกล้เนาะล่ะ
แต่ละมื้อนั้นแม่ให้เท่าใด แบบเราไปโรงร่ำโรงเรียน ผู้ละ
คันกินข้าวโรงเรียนเลาสิให้ซาวพัน
อืมต่อมื้อบ่
อืม
หรือว่าซาวพันหั้นได้สองสามมื้อ
โดย
โอ
ต่อมื้อ
้ย
ต่อมื้อ
โดย
<chuckles>
คันว่าบ่ได้กินข้าวข้าวโรงเรียนก็บางทีก็ให้สิบห้าหรือสิบพัน
เบิดบ่หะเบิดบ่ อืม เบิดบ่คะน้องหล้า
อืม
ก็เบิด
เบิดแหล้วเงินส่ำนั้นเนาะ
ว่า
ย้านว่ายอมเดะ
ล่ะเนาะ
ย้านว่าแบบว่าเออ
อั่น
อืม
จ่งไว้ซื้อมื้อใหม่
บ่ อั่น
โอ้ย ได้ขนมอมแล้วเจ้าก็ได้เนาะ
เครื่องมันแพงเบิดแล้ว
<chuckles>
บ่ อั่น เขาเจ้าขายหยังอยู่โรงเรียน
ขายน้ำนี่ล่ะ
ขายหลายอย่าง
พวกหมากม่วงนี่แหละ
แบบเป็นพวกเผอพวกหยังเพิ่นขายบ่
อืม
ขายคือกัน
ขาย
ถ้วยเท่าใด
สิบสาม
สิบสามยังเหลืออยู่เงินซาวพัน
อืมถ้วยสิบสาม
<chuckles> ยังเหลืออยู่
ยังไคอยู่เด้เนาะสาวบัวเนาะ
แม่น ถ้าว่านอกนี่ซาวเดะนี่
แถวเซโนนี่สิบห้าได้อีหล่าเอ้ย สิบห้าเฉพาะขายให้นักเรียน
อืมบัดน้องหมวยเดะซะ
สิบพัน
แม่ให้แต่ละมื้อหั้นบ่
โดย
อืม
บัดนี้เพิ่นไปเลยหรือว่าเงินให้
อ้าวบาดนี้
อ้าวว่าว่าเอาให้แต่เช้าพู้น บ่ได้ให้แต่เช้า
ให้แล้ว น้องหมวยบ่ได้กินข้าวเลย
อืม
ไปกินอยู่โรงเรียน
อื
อืม
ม
ตอนแลงแล้วเพิ่นก็ไปเลย
ไปเลย
ไปเลย
อ้าว ว่าให้เทื่อเดียว
<laughs>
ให้สองเทื่อบ่ซะ ฮะ ให้ทั้งตอนเช้าตอนเที่ยงบ่
ก็บางมื้อก็บ่เบิด ก็ตอนเที่ยงก็บ่ได้เอา
อื
อืม
ม
แบบน้องหยังหนิ
ตัวไหนโอ้
เอ๊ะ เป็น
ตุ๊กตา
ตา เท่าใด
มื้อนี้บ่เราได้สิบพัน
อืม
ได้สิบเลยไปซื้อติรถหนึ่ง สี่พัน พัน
อ้า ตีนรถจักรนั่นล่ะ
โดย
ขึ้นคือเอาแพ้
บ่รู้
ปกติ
ใด
โอ
ปก้ตินี่พันแล้วเนาะ บางที
สอง สอง
อืม
อืม สงสัยเป็นบางร้านที่ว่าตุ๊กตาไป
อืม
แม่น
สู่
<laughs>
อืม
สูบทีหนึ่งสี่พันถือว่าเด้นี่ ตีนรถนี่แหละเนาะ อืม เพิ่นเว้าโอ้ยล่ะยังก็นับบ่บาด <laughs> เออ
หนัก ว่า ยังหนักคม
อยู่นั่งพายเดียวเด้มันก็เงิงทั้งนั้นเด้
แม่น อืม
อืม อืมอืม เอ้า จั่งใดซะน้องหมวยบ่มีเงินบัดนี้สะบัวขอยยืมติ๊บแหน่กว่า สิให้น้องซื้อน้ำนี่จักซาวพันมีบ่ติ๊บเจ้า
มีอยู่บ่
เออ
เบิ่งก่อน
แบ่งกันกินเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
เออ ซื้อน้ำแล้วก็แบ่งกัน <laughs> เอ้าสบายดีอีหล่ะ เออ มาเบิ่งดูหาเบิ่งหน้าเบิ่งตาดู
น้องมวยก็จักมื้อ เลาสิไปดอก
เอาเบิ่งหน้าเบิ่งตามึงดูหา
อาย
<laughs> เออเออเออ
อ้าว เพิ่นคือบ่เข้ามาล่ะ
บ่เข้าเพิ่นอาย
อืมน้องติดเจ้าเด้อบ่อีหล่ะ
อืมไผอั่น หมู่เพิ่นเดะซะ
หือบ่เราเอาเพิ่นไปนำ
หมู่เพิ่นเดะ
เรียนเดียวกัน
อื
เออ
ม อืมอืม
เจ้าเป็นผู้ขับ
โดย
อืม เรียนใกล้กัน ห้องเดียวกัน
อ่ะคือบ่คือกันเฮ้ย ฮะ น้องน่ะบ่คือเนาะ เออ เออ
บางทีเพิ่น ผู้นี้คือพ่อ ผู้นั้นคือแม่เนาะ
อืม แม่นๆมีส่วนเนาะ ถือว่าพ่อกับแม่บุญมีเด้ซะเนาะสาวบัว
อืม แม่นแม่น
ต่างคนต่างคือเด้ หยังน่ะสัญลักษณ์
อิหยังบัดนี้
เอา
<laughs> งามเนาะ
โดย
อืม งามได้นี่ เอ้า จั่งใดอีหล่าได้เวลาเวลาไปร่ำไปเรียนได้ไปจักละอะ ไปซื้อน้ำหรือว่าซื้อหยังก็แล้วแต่เด้อเออ
โดยขอบใจเด้ อ
เอาไว้ กินอยู่โรงเรียน
โดย
รอบแลงเนาะ เออๆๆ เอ้า จั่งใดสาวบัวเรา น้องเพิ่นสิได้ไปร่ำไปเรียนเนาะ
ให้ทางน้องเพิ่นไปก่อน แม่น ย้านเพิ่นบ่ทัน
โดยย้านบ่ทันเนาะอีหล่าเนาะ
บ่ายโมงแล้วนี่ บ่ายโมง
ตอนนี้ก็
โดย
กว่าแล้ว
จักว่าบ่ายโมงสิบสามนาทีแล้วบ่จัก
โดย ถ้าเข้าบ่ทันไปซื้อบัตรเข้าห้อง
อ่า
โอ
โดยโดย
้
เอ้าอีหล่า เอ้าไปไปไป
โดยสบาย
สบาย
โดย
ดี
ดีสบายดีน้องหล้าโดยโดย
สบายดีล่ะอ้าวอ่าตั้งใจเรียนเด้อ อ่า
ไปฮอดโรงเรียนบ่นำ
<laughs> ไปล่ะ อ่าๆแบ่งกันกินเด้อ เออๆข้าวต้มเจ้าเอานำนี่ อืม
สอนกัน
อ่าโตะ
กำลังขึ้น
ตั้งไป
ผู้สาวกำลังขึ้น
<laughs>
พอดีได้ใหญ่มานี่เป็น
ค่อยไปค่อยมาเด้ออีหล่าเด้อเบิ่งทางเบิ่งหยังแหน่เออ ค่อยไปค่อยมาไปแล้วพ่อพี่น้องน้องมวยเพิ่นเนาะ ทางแม่เพิ่นกลับไปดินใหม่
เจอกับน้องเพิ่นเลย
แม่นแม่นแล้ว อ่ะโดยพ่อพี่น้องเนาะกะทางสนวนกะมาพ่อเพิ่นน้องเพิ่นกำลังสิเตรียมไปโรงร่ำเรียนพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เลยโอ้ลมถามไถ่น้องเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะการร่ำการเรียนพ่อพี่เนาะ ตามพ่อพี่น้องเห็นน้องเพิ่นตอนนี้ก็คิดเห็นอดีตตั้งแต่นวลพุ่นละเรียน กี้เนาะพ่อพี่น้องก็คือว่าละตั้งมกตั้งใจ อยากร่ำอยากเรียนเช่นกันพ่อพี่น้องเอ้ย บัดผลสุดท้ายก็เดียวทางสนวนก็คือว่าแม่ก็บ่มีเงินเนาะ อ่าก็คือคุมื้อนี้คนเราก็มี อ่าแต่กี้ก็บ่จักความชอบความหามีจนและก็มีได้พ่อพี่น้องเนาะมันก็สายเกินไปพ่อพี่ ก็เสียดายก็เห็นหลายผู้หลายคนตั้งใจร่ำใจเรียนน้องๆก็ทางสนวนก็ดีมุกดีใจนำน้องๆเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยที่ว่าตั้งใจร่ำใจเรียน ก็เสียดาย คืนดังก็บ่ทันคือสาวนวลเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็คือว่ามันสายเกินไป อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แต่ก็เข้ามาเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ก็สำหรับนี้ก็สิได้อำลาจากหรือว่าไปก่อนเนาะพ่อพี่น้องไว้พบไว้พ้อสำหรับคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี